สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะ วัยรุ่นวัยกลางคนหรือว่าสูงอายุ สำหรับโอ๊ตวันนี้อายุเข้าหลักสี่แล้วค่ะ <laughs> แล้วเคยนึกสงสัยไหมคะว่าถ้าเราอายุมากๆสักเกือบสัก80 90 ชีวิตของเราจะเป็นแบบไหน ถ้าอยู่ถึงนะคะ <laughs> สุขแบบไทยใจพอเพียงในวันนี้เราจะได้พบกับผู้สูงอายุตัวอย่างค่ะ กิจวัตรธรรมดา แต่เมื่อได้คุยกันแล้วแนวคิดของท่านไม่ธรรมดาเลย วันนี้ทีมงานมาถ่ายรายการกับลุงเชาค่ะ เรารู้จักลุงในฐานะผู้ที่สอนจัดสวนถาด แต่ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าหลังจากที่เจอกันแล้วเนี่ย เราทุกคนจะได้อะไรกลับไปเยอะมาก สำหรับโจทย์ของวันนี้ก็คือ คุณลุงอายุ 76 ปีค่ะ นี่คือคลังต้นไม้ของลุงเชาค่ะ ต้นไม้เล็กๆเยอะมากเลย เพราะว่าลุงจัดสวนถาดที่วางบอนไซหรือว่าต้นไม้แคระลงไปด้วย ปลูกเพราะรัก ปลูกเป็นงานอดิเรก ปลูกตั้งแต่ก่อนเกษียณ ปลูกไปทดลองไปค่ะ
ที่เห็นอยู่มีต้นอะไรบ้างคะเนี่ยอันเนี้ยสนหนึ่งอ่ะ
โอ้ย ครับผม อันนี้ก็ ชาฮกเกี้ยนนะครับ
ชาฮกเกี้ยน
ต้นสะเดา
สะเดา
หนวดปลาดุกนะฮะอันนี้ไทรจากประเทศจีนนะฮะไทรรากโสมรากอันนี้ 50 ปีขึ้นครับผม
ปลาดุก อ๋อ
ผมมาเสียบยอดข้างบนนี้ครับผม
เลี้ยง เลี้ยงต่ออ๋อ
นะฮะแล้วไปซื้อรากมาแล้วก็เอาไทร ของเขาเนี่ยฮะแล้วมาเสียบยอด
ค่ะ
อันนี้ก็ทำมาแล้วประมาณ5
ค่ะ
ปีขึ้นครับผมต้นโพครับผมต้นโพขึ้นบนหินครับผม
ต้นโพ จริงๆในหินคืออยู่ไม่ได้ถูกไหมคะต้องดินเท่านั้นหรือเปล่า
เราเลี้ยงเขาไว้ครับผม เราไม่มีใส่ดินนะฮะไม่เคยใส่ดิน
แล้วเขาอยู่ยังไงคะ
เขาก็กินปุ๋ยฮะ
อ๋อ
อาหารที่ผมให้นะฮะ
แสดงว่าตรรกะที่ว่าต้นไม้ต้องอยู่ในดินนี่ก็ไม่ได้จริงไม่ได้จริงทุกเรื่อง
อัน ครับผม ไม้ที่ขึ้นบนดินผมกลับไปแช่อยู่ในน้ำครับผม
อ๋อ
อย่างเช่น อันนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนมากเขาบอกว่าแคคตัสจะกลัวน้ำนะครับ
อ่า
นะ
สรุปแล้ว
ครับผม สรุปแล้วนี่ครับผมเลี้ยงในน้ำครับผม
อ๋อ ก็น่ารักดี
สามารถออกดอกได้หมด
สนุกไหมคะเวลาที่แบบคิดทำพวกนี้นั่นน่ะ
ก็ อาศัยความบ้าครับ <laughs> ก็คือเล่นไปเรื่อยๆฮะ
<laughs>
เพราะว่าอายุมากแล้วเราเกษียณเราไม่รู้จะทำอะไร
อ๋อ
ใหม่ๆก็นั่งคุยกับต้นไม้จนเบื่อฮะ
ค่ะ
ก็เลยขอแม่บ้านนะฮะไป
<chuckles>
แบ่งขายบ้างอะไรบ้างฮะ
คนอื่นอ๋อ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 ค่ะ
ทีแรกก็จะไม่มีทางเดินเลยฮะตอนนี้ก็พอ
ค่ะ สลายสลายไปบ้าง
ครับผม
ต้นไม้ที่บ้านก็เลยได้มาอวดโฉมกันที่ร้านสวนลุงเชา ห้าง Paradise Place เกือบทุกวันค่ะ คุณลุงจะมาเปิดหน้าร้านคุยกับลูกค้า กว่าจะกลับก็เย็นๆค่ำๆนั่นแหละค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าอายุขนาดนี้เกือบ 80 ปีเนี่ย ทำไมลุงเชาถึงมาทำอะไรแบบนี้อยู่นะ พักผ่อนอยู่บ้านไม่ดีกว่าหรอคะ
ผมเองนี่นะฮะก็อายุมากแล้วอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำนะฮะถ้าผมอยู่บ้านนี่ผมก็นั่งกินนอนกินอัมพาตกินอัลไซเมอร์กินนะครับ
ค่ะ
ก็มาอยากจะให้ มาทำที่นี่นะมาขอแม่บ้านมาขายบ้างอะไรบ้างนะฮะแลกเปลี่ยนจริงๆแล้ว ผมทำที่นี่ไม่คุ้มค่าเช่าครับแต่ว่าผมไม่ได้ชาร์จอะไรมากนะฮะ ที่ผมอยู่ยอมมานี่เพราะว่ามันสนุกทุกอย่างครับผมแล้วก็ได้
ได้เจอคน เลือกของอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ได้ใช้ความคิด
ไม่ใช้ความคิด
นะครับผมครับ
ไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบเหมือนกับขาย
ไม่เน้นครับผม
hardcore อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อ๋อ
คือ นะฮะถ้าคิดจริงๆแล้วนะฮะต้นไม้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ของเท่าไหร่ แค่นั้นเองครับผมพวกยาพวกอะไรนี้ผมต้องไปซื้อนะฮะพวกนี้ผมก็ต้องไปซื้อผมก็ไม่เคยคิดบวกเข้าไป
<chuckles>
น่าแปลกใจที่คุยเรื่องต้นไม้กับลุงเชาแล้ว โอ๊ตรู้สึกสบายสบาย แล้วก็เริ่มจะเชื่อแล้วแหละ ว่าตัวเองน่าจะปลูกต้นไม้กับเขาได้อยู่นะ
การปลูกของต้นไม้นะฮะถ้าเรารู้เข้าใจวิธีการเขาแล้วจะไม่มีคำว่าตาย นะฮะ ครับผม
นึกถึงตัวเอง
ครับส่วนมากจะเอาไปเอาดินธรรมดาแล้วเวลาเรารดน้ำน้ำมันไม่ไหลมันแช่
นึก <chuckles> อ๋อเข้าใจแล้ว
ขังอยู่ในนั้นนะครับผมแต่ถ้าเราปลูกข้างล่างผมตอนนี้ผมศึกษามานะฮะ
ค่ะ
ก็ใช้หินภูเขาไฟรอง
อืม
เวลาเรารดน้ำไปมันจะไหลระบายได้ครับผม
แต่ว่าตัวดินตัวอะไรก็ยังอยู่ในภาชนะแหละ
เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าตอนรองก้น
มันมีผ่านอ่ะมันผ่านได้
ครับผมตอนรองก้นครับผม
อ๋อมันไม่อึดอัดเกินไป
มันน้ำมันต้องระบายได้
น้ำต้องระบายได้
เขาไม่ต้องการความแฉะเขาต้องการความชื้น
อันนี้ใช้ได้กับทุกต้นเลยไหมคะ
ทุกต้นครับต้นไม้ทุกชนิด
ไม่ใช่แค่สบายๆอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าต้นแบบที่แปลกๆยากๆ เลี้ยงจนได้รางวัลหรือเลี้ยงแล้วได้ราคา ลุงเชาก็ทำมาแล้วค่ะ
ภูมิใจไม่มีอะไรครับ คือภูมิใจที่ว่าผมทำต้นแรก แล้วก็ส่งเข้าประกวดก็ได้รางวัลมาเท่านั้นเองครับผมต้นเขาอยู่ยอดนี้นะฮะแล้วก็พันเขาไว้ก็กล้าตัดสินใจจะเอารากเส้นไหนไว้ นอกนั้น เขาจะคุมรากเขาจะคุมหินจนมองไม่เห็นหินเลยฮะพันเป็นมัมมี่เลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะพอออกมานี่รากเขาเกาะเต็มที่หมด พอเกาะเต็มที่ผมก็ นั่งดูแล้วดูอีกวันเราต้องการโชว์หิน
เล็งต้องเล็ง
นะฮะ พอดีตัดเลยตั้งใจจัดพอดีเส้นนี้มันเข้าไปในหิน ซึ่งผมจะตัดเขาก็ เสียดาย ก็ลองส่งเข้าประกวดครับผม นะ ในจำพวกโชว์ราก นะครับ ปรากฏว่าทางกรรมการ เขา เกิดฟลุกยังไงไม่ทราบ เห็นว่ามันรากมันเข้าในหินนี่ก็เลยให้เป็น ชนะเลิศครับผม ส่วนมากเขาจะเกาะแล้วก็โชว์ลีลาตามราก อันนี้ที่ลงไปในรากนี้ไม่ลงไปในหินไม่มี เพราะว่าไม้มันจะไม่เจาะหินนะฮะพอดีมันมีร่องพอดีฮะ ซึ่งผมก็ไม่เคยคิดถึงมันนะฮะ
คำธรรมดาธรรมดาที่ผุดขึ้นมาตอนที่คุยกับลุงก็คือทำในสิ่งที่มีความสุข ไม่คาดหวัง ทำเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้อยู่ในตัวคุณลุงทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็ส่งผ่านมาถึงลูกค้า ครอบครัว รวมถึงโอ๊ตแล้วก็ทีมงานด้วย
อายุเยอะสุดกี่ปีคะ
เออ
คุณลุงเห็นเขียนบอกว่าอะไรนะ40หนูว่าไม่ใช่อะหนูอะ45เนี่ยเยอะสุดละ ใช่ไหม
เกินครับผม
อ๋อมีเกินอ้าวจ
เยอะเลยฮะ
ดว่าผิดสิเนี่ย
60 กว่าก็ยังมานั่งทำเล่นครับผม
อันนี้เขาเรียกทำเล่นแต่มันก็สนุกจริงเนาะ
คือส่วนมากเด็กๆนี่นะฮะที่มาทำนี่ พอหลังจากจัดเสร็จแล้วคุณแม่ก็ไปซื้อของใช้มือเล่นสะดินครับ
ค่ะ
ที่บ้านที่ไม่อนุญาตให้เล่นดินนะฮะส่วนมากจะจัดเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นดินได้มีโอกาสจับดินนะฮะ
อ๋อ สนุกสนุกอ๋อ
ครับผมนี่คือธรรมชาติของเด็กครับผม
มีลูกค้าไปเนี่ยออกจากร้านไปเนี่ยประมาณสักกี่คนละคะคุณลุง หลายร้อยไหมคะ
เป็นพันครับผมมีหลานคนหนึ่งที่มาทำนี่นะครับใหม่ๆก็ทำไปทำมาหนูทำไม่เป็นร้องไห้ทั้งวันทั้ง
ร้องไห้ด้วย
นะฮะร้องไห้หนูทำไม่เป็นทำไม่เป็น พออาทิตย์ที่สองก็มาใหม่ทำใหม่
<chuckles> ครับ
พอทำแรกครั้งแรกก็ดีใจยินดีถ่ายผมถ่ายรูปไว้ในนี้นะครับ อาทิตย์ที่สองก็มา อาทิตย์ที่สามก็มา พออาทิตย์ที่ห้าครับจูงมือเพื่อนมาสอนแทนผมครับ
นั่นแน่
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับเขาไปจัดการหาอะไรก็มาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยครับผม
สิ่งที่ทำให้คุณลุงเนี่ยออกมาจากบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็การที่เอาบอนไซมาใส่ในสวนถาดเนี่ยคือจริงๆมันก็คือเรื่องเดียวกันทั้งหมดเนาะใช่ไหม
เรื่องเดียวกันทั้งหมดครับลูกสาวเห็นผมเหนื่อยมาก
จากอะไรคะคุณลุง
ก็ทำยกนู่นยกนี่
อ๋อๆๆๆ
นะฮะก็เลยตอนนี้แกก็ว่างแกเพาะ หมาที่บ้านนะครับเพาะพวกพันธุ์ชิวาว่าอะไรพวกนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ว่างก็เลยมาช่วย จากเคยไม่เคยสนใจเรื่องต้นไม้ก็ตอนนี้เก่งกว่าผมแล้วครับผม
เอาเหรอ
เพราะว่ามือเด็กเขาเที่ยงกว่าเยอะช่วงหลัง2 ปีหลังนี้ครับผม
อ๋อ แล้วก็เหมือนกับเราแทนที่จะอยู่บ้านต่างคนต่างทำภารกิจ
ครับผม
ก็ได้มาเจอกันที่นี่ถือว่าดีไหมคุณลุง
ครับ เห็นว่าลูกเขายังเป็นห่วงเรา <laughs> นะฮะ ก็ยังดีกว่าครับผมดีกว่าที่เราอยู่ กับ แม่บ้านสองคนออกมาซื้อของเท่านั้นเองครับผมวันๆก็นั่งรบกับแมว
คือการเป็นผู้สูงอายุเนี่ยบางที เหมือนเป็นคนตั้งรับเนี่ย
ครับผม
อาจจะไม่ใช่เสมอจริงๆเราเป็นเชิงรุกออกมานี้ก็ดีสำหรับตัวเรากับครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะฮะ จริงๆแล้ว มันไม่คุ้มกับ ค่าเช่า
ค่ะ
ผมขาดทุนทุกเดือนผมยอมรับจริงๆว่าขาดทุนทุกเดือนแต่ผมมามองกลับไปอีกหนึ่งแง่นะฮะคือถ้าเรา อยู่บ้านเฉยๆไม่ยอมขาดทุนที่นี่ เราต้องไปหาหมอ หาหมอหนึ่ง ค่าหมอครั้งละ 5-6 พันบาท
ค่ะ
นะฮะสองต้องกินยาประจำ ใช่ไหมครับ ถ้าเรามาออกกำลังกายอย่างนี้ยกนิดนิดนี่หน่อยแล้วก็มาใช้ความคิดนิดหน่อย ขาดทุนผมถือว่ากำไรครับ
อืมใช่
ผมกำไรชีวิตครับผม
ค่ะ
โรงพยาบาลกับผมนี่ 7-8 ปีแล้วครับไม่เคยรู้จักกันครับผม
โอ้โฮดีมากเลย
ครับผมแต่ว่าไปเช็คนะฮะไป
แต่ว่าผู้ไป
check up
อา
ทุกครั้ง ปีละครั้ง
อา
ก็เพิ่งไป check up เมื่อเดือนมิถุนามาทุกอย่างโอเคหมด
อา
ไม่มีความดันไม่มีความ อะไร ไขมันอะไรต่างๆปกติหมด
ของคุณลุงเป็นคนแบบใจดีใจเย็นด้วยเนาะก็เลยทำให้แบบเหมือนกับว่าการได้มา ทำสวนถาดหรือว่ามาเลี้ยงบอนไซมันเป็น เรื่องที่แบบมันสบายสบายอะ
ใช่ครับผม เป็นงานสำหรับคนขี้เกียจครับ
<laughs> งั้นหนูเลย งั้นหนูเลย
<laughs>
<laughs> สำหรับหนูเลยเนี่ย
<laughs> ปิดท้ายได้เรียบง่ายแต่น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะว่าโอ๊ตกับทีมงานได้หลายสิ่งมาคิดต่อเยอะมาก อย่างน้อยๆพวกเราเปลี่ยนความคิดเรื่องการปลูกต้นไม้ไปเลยค่ะ ว่ามือร้อนไม่มีจริง ที่จริงก็คือไม่รู้ต่างหาก อีกเรื่องที่สำคัญก็คือแม้เป็นผู้สูงอายุ แต่การที่เรารับผิดชอบชีวิตและความสุขของตัวเองได้ ก็ย่อมทำให้เป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้ว สูงวัยแล้วใจต้อง Happy ด้วยนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ